สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ RS.B. News คุณครูณัฐยาสิงห์คำงานประชาสัมพันธ์ค่ะ ในวันนี้เราจะมาชมบรรยากาศการประชุมผู้ปกครองของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง สาม ห้า และ หก โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน ไปชมกันเลยค่ะ
บอกว่า หนูเป็นแม่บ้านเก่งทำขนมไทย เนี่ยปีนี้ก็เลยจะบอกท่าน หัวหน้าระดับว่า เราจะนำเครือข่ายผู้ปกครองห้องละห้าคน มาช่วยพระเอกและนางเอกเราพัฒนาโรงเรียนดูแลพฤติกรรมเช้ามาแบ่งหน้าที่กันวันนี้ผู้ปกครองเครือข่ายสามทับหนึ่งสามทับสองมาช่วยยืนรับนักเรียนกับพอหน่อยเข้ามา จอยกันใครมีความรู้ความสามารถอะไรเข้ามาช่วยกันมาดูแลมาพัฒนาโรงเรียนช่วยกัน วันนี้ก็เช่นเคย อยากจะพูดกับจะบอกผู้ปกครองทุกท่านที่นั่งตรงนี้ว่าผอ.ประจนคนนี้เป็นเด็กบ้านนอกผอ.ประจนคนนี้เป็นเด็กเคยเรียนไม่เก่ง ฉะนั้นลูกของผอที่นั่งตรงนี้เป็นคนเก่งทุกคน เป็นคนดีทุกคน ต่อไปนี้เราก็จะเป็นญาติกันเป็นมิตรกัน เจอที่ไหนพอจะเดินทักทายผู้ปกครองทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่โรงเรียนจะเปิดเทอมแล้ว
อ่าก็ดีใจอะค่ะ ได้ยินอ่าที่มาประชุมวันนี้ก็ผอพูดก็ อ่าดีใจแล้วก็ อยากให้เปิดเทอมแล้วอะ
ค่ะ แล้วก็รู้สึกมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะกับมาตรการการป้องกันในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนเรา
อ่าได้ยินผอโรงเรียนพูดก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าจะจัดการได้หรือว่าปลอดภัย ค่ะ
อย่างแน่นอนเนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ค่ะ จะได้แบบมาเรียนกับคุณครูได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
ก็ดีใจครับที่ได้ลูกได้มากลับมาเรียน ที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็ได้
ก็ตื่นเต้นค่ะ จะได้กลับมาพบกับเพื่อนแล้วก็ครูอีกครั้งค่ะ
ค่ะ งั้นก็ขอบคุณคุณครูและทางโรงเรียนมาก
ขอบคุณค่ะ
ๆ เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
จะเปิดเทอมแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเด็กอยู่ที่บ้านนานเกินไป เขา ไม่ได้มาเจอเพื่อน ๆ ที่โรงเรียน ไม่ได้มาเจอคุณครูที่โรงเรียน เขารอวันที่จะเปิดเทอมมากเลยค่ะ
คิดถึง
คิดถึง
เพื่อนๆเนาะ
ใช
ค่ะ
่
ก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะ